สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำคลิป Q and A นะครับผม ไม่ได้คลิป Q and A ดิ เปิดคลิป Q and A ทำให้ให้ทุกคนถามนะครับผมนะ ว่าใครที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับผมก็ ถามมาได้นะครับผมนะ ก็อย่าไปใส่ใจรูปที่อยู่เป็น background ตัวนี้เลยนะครับผมนะ คือที่มันไม่มีหน้าก็คือผมขี้เกียจวาดหน้านะครับผม แค่ดูจากรูปก็รู้ว่า วาดไม่สวยนะครับผม มันก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ผมไม่อยากวาดหน้านะ ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกไอ้ รูป background พื้นหลังอะ่ะ ก็ Q and A นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิป Q and A วันไหนนะ เพราะช่วงนี้งานเยอะมากแล้วก็โควิด สิบเก้า ด้วยนะครับผมนะ อืม ผมก็เลยจะลงคลิปนี้ไว้ให้ก่อนแล้วให้ทุกคนถามมานะครับผมนะอาจจะใช้เวลาเป็น เป็นเดือนกว่าๆเลยนะครับผม กว่าผมจะได้อัดคลิป Q and A อ่ะ อืม ก็ให้ถามมาก่อนได้นะ ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เพราะว่า ช่วงนี้งานเยอะนะครับผม เรียนออนไลน์แล้วงานมันเยอะมาก ผมบอกไว้เลยว่าเรียนออนไลน์แล้วงานเยอะ เยอะกว่าเรียนปกติอีกนะครับผม ก็ อยากรู้ให้ถามมานะใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมใต้คอมเมนต์คลิป Q and A นี่เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อยากรู้ก็ถามมาได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย